พอครับพอจำได้ไหมในวันที่ผมยังเป็นเด็กกับรดคันและกคันโปรดนั้นสุขใจอยู่บนถนนที่มีในจินตน,นาการคือใครลาล่าให้วิ่งไปจนวันที่เห็นเพื่อนมีคันใหม่ เป็นรถที่วิ่งไกลและเร็วกว่าพอจำได้ไหมผมทำไงวันนั้นเพื่อของที่ผมปราธนาผมร้องผมงองแงจนกว่าพ่อตามใจมันแค่ทำน้ำตาไหลแค่ร้องให้ดึงดังเจ่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการได้ รดของลันที่เหมือนกับเพือนเขามีกันก็รู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจผ่านมาก็เริ่มสงสัยว่าตัวกับใจในโตเกินไวหรือเปล่านี่คือเงาหรือใจมันใหญ่ไปพอครับขอว่าความรักนั้นมาเติมเต็มที่ว่างในใจ อยากรู้มีใครที่ไหนหรือเปล่าก็เมื่อได้เห no> ็นเพื_<_<_่อนเขารักกันอย่างนั้นผมควรจะยินดีให้แต่บอกปัญหาเพราะว่าเธอคนนั้นผมรักของผมอยู่มากมายแล้วผมต้องทำยังไงให้เขาทิ้งกันมันต้องใช้น้ำตา กี่ครั้งอีเขาและเธอทิ้งความความรักแล้วเลิกลาให้เธอเห็นว่ารักของผมอีเธอได้มากกว่าต้องใช้สักกี่นัดตาให้เธอเห็นใจ